ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ทั้งสองคนยังไม่กลับออกมา อีซายังคงพยายามปรับปรุงเรื่องราวของยีน การจะดัดแปลงบางสิ่งที่ซับซ้อนเป็นเรื่องที่ยาก และมันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นอันตราย แต่ถ้ามันไม่ถูกดัดแปลง การฝึกต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากเกินไป การจะฝึกคนคนหนึ่งให้ไปถึงระดับดยุกนั้นอาจจะเป็นเรื่องง่าย แต่เรื่องราวของยีนทำให้สถานการณ์ซับซ้อนเกินกว่าที่เธอคาดเอาไว้ และการพัฒนาหานเซินให้เป็นระดับดยุกก็แพงกว่าที่เธอคิด ตอนนี้ในแนวโรมูลมีคนจำนวนมากกำลังมองไปที่ทางออกของอุโมงค์อวกาศ ซึ่งนั่นรวมถึงเหล่าราชันด้วย พวกเขาต้องการจะรู้เกี่ยวกับลูกศิษย์ของราชินีแห่งมีด พวกราชันนั้นต่างออกไปจากชาวรีเบตทั่วๆไป พวกเขาไม่เชื่อว่าราชินีจะใช้ทรัพยากรจำนวนมากไปกับคนไร้พรสวรรค์ พวกเขาคาดเดาว่าราชินีแห่งมีดนั้นต้องการขนนกของขงเฟยที่หันเซินครอบครองอยู่ ถึงแม้ขนนกแค่อันเดียวจะไม่สามารถทำให้เธอกลายเป็นเทพเจ้าได้ แต่ยังไงซะมันก็เป็นยีนของเทพเจ้า ซึ่งมันสามารถช่วยครึ่งเทพอย่างเธอได้ ดูจากเวลาแล้วพวกเขาใกล้จะออกมากันแล้วสินะ ภายในสวนแห่งหนึ่ง หนึ่งในราชันรีเบตมองไปที่อุโมงค์อวกาศขณะที่พูดกับตัวเอง ทันใดนั้นวังวนสีดำก็ปรากฏขึ้นและมีใครบางคนเดินออกมา รีเบตทุกคนที่ดูอยู่ต่างก็แปลกใจเมื่อเห็นคนที่ออกมา เกาส์ ทุกคนประหลาดใจ ในหมู่บารอนทั้งสิบคนที่เข้าไป เกาส์ควรจะอยู่ในอันดับที่สูงกว่านี้ เขาควรจะเป็นหนึ่งในห้าคนสุดท้ายหรืออาจจะเป็นหนึ่งในสามเลยก็ได้ การที่เขาออกมาคนแรกทำให้ผู้คนประหลาดใจ ทุกคนมองดูอาวุธที่เกาส์นำออกมาและสังเกตเห็นว่ามันเป็นมีดโจรสลัด ขุนนางแต่ละคนสามารถรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นอาวุธระดับไวท์เคาท์ แค่ระดับไวท์เคาท์อย่างนั้นเหรอ หลายคนผิดหวังกับความสามารถของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เสนอชื่อเขา เจ้าบาดเจ็บนี่ ยามรักษาการรีบเข้ามาช่วยเมื่อเห็นบาดแผลที่คอของเกาส์ ยอดฝีมือหลายคนรู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ ในตอนนี้เพิ่งจะมีสายฝนรอบที่เจ็ดเท่านั้น แต่เกาส์มีมีดระดับไว้เขาอยู่ ดังนั้นเขาควรจะรอดไปอีกสองรอบ มันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาออกมาตอนนี้ ทุกคนมองไปที่บาดแผลของเกาส์ และเมื่อได้เห็นมัน ทุกคนต่างก็อึ้งไป เห็นได้ชัดว่ามันเป็นรอยแผลที่เกิดจากวิชามีดเขี้ยวดาบ ถึงแม้เขาจะไม่ได้ถูกพลังเขี้ยวเล่นงาน แต่มันก็สามารถบอกได้ว่าบาดแผลของเขาเกิดจากท่าเขี้ยวยาวของวิชาเขี้ยวดาบ เกาส์ได้รับบาดเจ็บจากหันเซินอย่างนั้นเหรอ ทุกคนตกตะลึง ในหมู่บารอนทั้งสิบคน มีแค่หันเซินเท่านั้นที่น่าจะได้เรียนรู้วิชาเขี้ยวดาบ ดังนั้นคนที่ทำให้เกาส์บาดเจ็บจะต้องเป็นหันเซินไม่ผิดแน่ ราชาคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องโถงมองดูด้วยสีหน้าแปลกๆ ดูเหมือนว่าลูกศิษย์ของราชินีจะไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าเขาฟันลึกเข้าไปมากกว่านี้แม้แต่นิดเดียว เกาส์ก็คงจะตายไปแล้ว ไม่ควรที่จะมีบารอนคนไหนที่ควบคุมได้อย่างแม่นยำขนาดนี้ นี่นางสอนให้เขามานานแค่ไหนแล้วนะ ราชากงล้อจันทราขมวดคิ้ว แม้แต่อีซายเองก็ตกใจเมื่อได้เห็นบาดแผลที่คอของเกาส์ เธอสอนให้กับฮันเซนเพียงแค่ครั้งเดียว และฮันเซนก็มีเวลาฝึกมันเพียงแค่ไม่กี่วัน แต่ฮันเซนกลับสามารถใช้มันเอาชนะเกาส์ได้ ในเวลาไม่กี่วัน เขาทำแบบนี้ได้ยังไง นี่เขามีพรสวรรค์ถึงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ อีซายคิดกับตัวเอง ขณะที่เวลาผ่านไปก็เริ่มมีบารอนทยอยกันออกมา แต่ฮันเซนไม่ได้อยู่ในกลุ่มของพวกนั้น มันก็ผ่านสายฝนมีดรอบที่สิบไปแล้ว นี่พวกเขายังไม่ออกมากันอีกเหรอ ราชากงล้อจันทราขมวดคิ้ว มันไม่ใช่แค่ราชากงล้อจันทราเท่านั้นที่ประหลาดใจ ราชาและขุนนางคนอื่นๆก็ประหลาดใจเช่นกัน ที่เห็นว่าฮันเซนยังไม่กลับออกมา ถ้าเขายังไม่ตาย มันก็เป็นอะไรที่น่าตกใจที่เขายังไม่กลับออกมา ข้าต้องขอโทษด้วยราชาดาร์กมูนที่ทำให้ท่านต้องผิดหวัง ในห้องโถงเกาส์ก้มหัวต่อราชาคนหนึ่งด้วยท่าทางที่อับอาย ฮันเซนคือคนที่ทำร้ายเจ้าอย่างนั้นเหรอ ราชาดาร์กมูนถาม ใช่ เกาส์ไม่กล้าที่จะโกหก เล่าให้ข้าฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าได้ข้ามรายละเอียดแม้แต่นิดเดียว และอย่าได้โกหกข้าเป็นอันขาด ราชาดาร์กมูนพูด ร่างกายของเกาส์ตัวสั่นขณะที่เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ราชาดาร์กมูนขมวดคิ้วหลังจากที่ได้ยินเรื่องราว แค่ครั้งเดียว นี่ราชินีแห่งมีดทุ่มทุกอย่างให้กับคนนอกจริงๆเหรอเนี่ย นอกจากเรื่องนั้น ข่าวลือเรื่องที่แบล็กสตีลฆ่าคนนอกไป ก็เริ่มที่จะถูกแพร่สะพัดออกไป แต่ไม่มีใครกล้าพูดมันออกมาในที่สาธารณะ แม้แต่ผู้อาวุโสที่เป็นคนเสนอให้คนนอกคนนั้นเข้าไป ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับมัน เนื่องจากคนนอกพูดอะไรที่ไม่สมควรออกมา เขาถึงได้ถูกแบล็กสตีลฆ่า ถ้าราชินีแห่งมีดมาได้ยินสิ่งที่เขาพูดด้วยตัวเอง ชะตากรรมของเขาคงจะเลวร้ายยิ่งกว่านี้ ทุกคนต่างก็สงสัยว่าทำไมฮันเซนและแบล็กสตีลยังคงไม่กลับออกมา ตอนนี้เจ็ดคนที่เหลือกลับออกมาหมดแล้ว ดังนั้นมันเหลืออีกเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ข้างในนั้น ถ้าพวกเขายังไม่กลับออกมา นั่นหมายความว่าพวกเขาผ่านรอบที่สิบเอ็ดไปได้ ถ้าโชคดีพอ พวกเขาอาจจะหาอาวุธระดับดยุกเจอแล้วก็ได้ อีซายยิ้มออกมา ความสามารถของฮันเซนเหนือกว่าที่เธอคาดคิดเอาไว้ ด้วยความสามารถที่ฮันเซนแสดงออกมา ถ้าเธอต้องการจะลงทุนกับเขาต่อ เธอก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันอะไรมากอีกต่อไปแล้ว ราชาแบล็กมูนก็ดูดีใจเช่นกัน ที่เห็นว่าแบล็กสตีลยังคงไปต่อได้ แต่ราชาและผู้อาวุโสคนอื่นๆรู้สึกต่างออกไป ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ ในสุสานแห่งมีด ฮันเซนและแบล็กสตีลกำลังปีนขึ้นไปบนภูเขาไฟลูกหนึ่ง พวกเขากำลังมองหาอาวุธระดับสูง แบล็กสตีลดูดีใจขณะที่วิ่งไปหามีดเล่มหนึ่ง ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มีดที่ทำลายทั้งฟ้าดิน หลังจากจบสายฝนมีดรอบที่สิบเอ็ดมันก็มีมีดจำนวนมากกองอยู่บนพื้น เท้าของฮันเซนเหยียบไปที่ด้ามของมีดขณะที่เดินเข้าไปหาแบล็กสตีลที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้ามีดเล่มหนึ่งฮันเซนคิดว่ามีดเล่มนั้นดูค่อนข้างธรรมดา แต่แบล็กสตีลดูประหลาดใจเขาหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังก่อนที่จะพูดด้วยความดีใจ นี่คือมีดระดับดยุก มันดูไม่เหมือนเท่าไหร่เลยฮันเซนพูด พวกเราอยู่ในสุสานมีดมีดจึงยังหลับไหลอยู่แต่เมื่อเจ้าออกไปจากที่นี่แล้วเจ้าจะเห็นว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหน หลังจากนั้นแบล็กสตีลก็มอบมีดเล่มนั้นให้กับฮันเซน นี่คือมีดที่เจ้าต้องการให้ข้าช่วยหาให้ทีนี้พวกเราก็ไม่ติดค้างอะไรกันแล้ว นายไม่ต้องการมันอย่างนั้นเหรอฮันเซนลองกวัดแกว่งมันไปมามันให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมแต่ฮันเซนก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่นัก มันยังเหลือเวลาอีกมากดังนั้นยังมีโอกาสที่ข้าจะหามีดอีกเล่ม แบล็กสตีลเดินหน้าต่อไป ฮันเซนติดตามแบล็กสตีลมาเป็นเวลานานเขาประหลาดใจกับความรู้ของแบล็กสตีลเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้หลังจากจบรอบที่สิบเอ็ดมันก็มีอาวุธระดับสูงกองมาอยู่บนพื้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงอย่างนั้นการจะหาอาวุธระดับดยุกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนอกจากต้องมีความสามารถในการมองคุณภาพมีดแต่ละเล่มแล้วคนคนนั้นยังจำเป็นต้องมีดวงอีกพอสมควร ในพื้นที่ที่กว้างใหญ่ซึ่งปกคลุมไปด้วยมีดหลายล้านเล่มการจะหาอาวุธระดับดยุกมันยากยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทร ถึงมันจะมีมีดระดับสูงตกลงมามากขึ้นแต่มีดธรรมดาก็ยังคงตกลงมานับไม่ถ้วนซึ่งอัตราส่วนของมีดคุณภาพดีกับมีดคุณภาพแย่ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมันแค่มีมีดคุณภาพดีและคุณภาพแย่ตกลงมามากขึ้นเท่านั้นเอง ด้วยเหตุนั้นการที่แบล็กสตีลจะมอบมีดระดับดยุกให้กับเขาทำให้ฮันเซนรู้สึกประหลาดใจ ดินแดนแห่งนี้กว้างใหญ่ฮันเซนและแบล็กสตีลไม่ต่างอะไรจากมดตัวหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางทะเลที่แหลมคมมันมีมีดอยู่ทุกหนทุกแห่งพวกมันมีมากซะจนเริ่มที่จะทำให้ฮันเซนตาลาย เวลาผ่านไปแต่แบล็กสตีลก็ยังหามีดระดับดยุกอีกเล่มไม่ได้และเขาก็ไม่สามารถหาระดับมาควิสได้เช่นกัน ดูเหมือนว่ามีดระดับดยุกเล่มนั้นจะใช้ดวงของพวกเขาทั้งคู่จนหมดแล้ว ผืนดินเริ่มสั่นไหวขณะที่ภูเขาไฟเริ่มจะพ่นเสาแห่งแสงขึ้นไปบนท้องฟ้ามันทำให้ท้องฟ้าดูเหมือนกับมหาสมุทรแห่งลาวา มาแล้ว ฮันเซนตะโกนบอกแบล็กสตีลเขานำมีดระดับดยุกออกมาและเงยหน้ามองไปที่ก้อนเมฆสีแดง แบล็กสตีลเงยหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้าขณะที่ถือมีดอยู่ในมือสองเล่มซึ่งพวกมันทั้งคู่เป็นอาวุธระดับเอิร์ล เมฆบนท้องฟ้าสั่นไหวและคำรามออกมาราวกับเสียงฟ้าร้องมีจำนวนมากเริ่มจะร่วงลงมาท้องฟ้าเต็มไปด้วยสิ่งที่ดูเหมือนกับอุกกาบาตที่ไม่มีที่สิ้นสุด พวกมันทั้งหมดเป็นอาวุธระดับไวท์เคาท์และพวกมันก็เร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆขณะที่พุ่งลงมาที่พื้น หันเซินถือมีดระดับดยุกอยู่ในมือ แต่พลังของมันยังคงหลับไหลอยู่ หันเซินจำเป็นต้องใช้พลังเพื่อปลุกให้มันตื่นขึ้นมา แต่การที่เขาเป็นเพียงแค่บารอนคนหนึ่ง เขาจึงไม่สามารถทำได้ ดังนั้นทั้งหมดที่เขาจะทำได้ ก็มีเพียงแค่พึ่งพาความคมของใบมีดเท่านั้น ในสายฝนมีดรอบที่ สิบเอ็ด หันเซินได้เห็นว่ามีดระดับไวท์เคาท์สามารถทรงพลังได้ถึงขนาดไหน เขาและแบล็กสตีลแค่รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเท่านั้น แต่สายฝนมีดรอบนี้น่ากลัวยิ่งกว่ารอบที่ สิบเอ็ด มาก มีดทั้งหมดพุ่งลงมาราวกับ missile พวกมันทำลายล้างผืนดิน ขณะที่มีดจำนวนนับไม่ถ้วนที่กองอยู่บนพื้นแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการตกลงมาของสายฝนมีด มันไม่ใช่สายฝนที่ตกปรอยๆ แต่เป็นห่าฝนที่ตกลงมาอย่างไม่มีท่าทีที่จะหยุด หันเซินกวัดแกว่งมีดดยุกใส่มีดทุกเล่มที่หล่นลงมาใส่ตัวของเขา เพื่อป้องกันไม่ให้มีมีดเล่มไหนถูกตัวของเขาได้ แต่หันเซินมีมีดเพียงแค่เล่มเดียว เขาจึงทำได้แค่ป้องกันมีดที่ตกลงมาจากด้านบนเท่านั้น เขาไม่สามารถป้องกันมีดที่ร่วงลงมานอกระยะการฟันของเขาได้ มีดที่ร่วงลงมากระแทกกับมีดที่อยู่บนพื้นจนแตกกระจาย และเศษมีดที่หักก็กระเด็นไปถูกตัวหันเซิน มันทำให้เขาได้รับบาดแผลจำนวนมาก ซึ่งชุดเกราะบารอนของเขาก็ไม่สามารถป้องกันพวกมันได้ ส่วนแบล็กสตีลมีสภาพที่ย่ำแย่ยิ่งกว่า หันเซินมีพลังของเลือดกลายพันธุ์ ดังนั้นบาดแผลของเขาจึงไม่มีเลือดไหลออกมา ถึงผิวหนังของเขาจะได้รับบาดเจ็บ แต่เขาก็ยังสามารถไปต่อได้ แต่ร่างกายของแบล็กสตีลนั้นอาบไปด้วยเลือด มีดตกลงมาราวกับลูกระเบิด มันน่ากลัวยิ่งกว่าการโจมตีทางอากาศของเครื่องบิน เพราะอย่างน้อยการทิ้งระเบิดลงมาก็ยังมีช่องว่างให้พักหายใจ แต่มีดพวกนี้ตกลงมาอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุด ถึงมีดระดับดยุกของหันเซินจะแหลมคม แต่การที่ใช้มันฟันใส่มีดที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้มือของเขาเริ่มชา สายฝนมีดตกลงมานานกว่าสิบนาที แต่มันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด หันเซินและแบล็กสตีลหันหลังพิงกันขณะที่ต่อสู้กับมีดที่ตกลงมา สายฝนมีดรอบนี้มันนานไปแล้ว พวกเราทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว พวกเราต้องออกไปจากที่นี่ หันเซินพูด เจ้าไปก่อนเลย ข้ายังหามีดที่ต้องการไม่พบ แบล็กสตีลพูดขณะที่กวัดแกว่งมีดราวกับคนบ้า ข้าจะยกมีดเล่มนี้ให้กับเจ้า ข้าไม่ต้องการมัน หันเซินพูด มันเป็นของเจ้า แบล็กสตีลพูดอย่างสงบ นี่เจ้าบ้าไปแล้วหรือยังไง หันเซินกวัดแกว่งมีดของเขาต่อไป เจ้าไปก่อนเลย แบล็กสตีลยืนกราน ไม่มีทางอ่ะ หันเซินพูดขณะที่ฟันใส่มีดจำนวนมากที่กำลังจะตกลงมา ท้องฟ้าส่งเสียงดังสนั่นราวกับเสียงฟ้าร้องอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่สายฝนมีดตกลงหนักยิ่งกว่าเดิม ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ดิ้นรนในทะเลมืด ทำไมพวกเขายังไม่กลับออกมาอีก ใครบางคนถามขึ้นมาจากด้านหน้าของอุโมงค์อวกาศ ราชาแบล็กมูนมาที่ด้านหน้าของอุโมงค์อวกาศด้วยตัวเอง เพื่อรอคอยให้ลูกชายของเขากลับออกมา ในตอนที่ราชาแบล็กมูนยังหนุ่ม เขาเคยได้เข้าไปในอุโมงค์อวกาศ ดังนั้นเขารู้ดีว่าบททดสอบข้างในนั้นยากขนาดไหน ซึ่งการที่แบล็กสตีลยังไม่กลับออกมานั้น มีความเป็นไปได้อยู่สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือแบล็กสตีลดวงดีมากและหาอาวุธดีๆได้ ส่วนความเป็นไปได้ที่สองก็คือ เขาตายไปแล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครผ่านสายฝนรอบที่สิบสองไปได้เลย สถิติที่เคยถูกทำเอาไว้คือสายฝนรอบที่สิบเอ็ดเท่านั้น ครั้งหนึ่งเคยมีลูกชายของราชันคนหนึ่งแอบขโมยชุดเกราะระดับดยุคและนำมันเข้าไปในสุสานแห่งมีด เนื่องจากเขาต้องการจะดูว่าสายฝนมีดมีทั้งหมดกี่รอบกันแน่ แต่ในรอบที่สิบสองชายหนุ่มคนนั้นก็โซเซกลับออกมาด้วยสภาพที่ยับเยิน บารอนคนนั้นบอกกับพ่อของเขาว่าสายฝนรอบที่สิบสองเป็นเหมือนกับสายน้ำไม่สิ้นสุด ชุดเกราะระดับดยุคของเขาไม่สามารถทนต่อการโจมตีอย่างไม่หยุดยั้งได้ บารอนคนนั้นหนีกลับออกมาได้ทันก่อนที่ชุดเกราะระดับดยุคจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ ถ้าเขาช้าอีกแค่นิดเดียว เขาก็คงจะถูกฆ่าตายอยู่ในนั้น นั่นคือเหตุผลที่ไม่เคยมีใครพยายามจะนำชุดเกราะดยุคเข้าไปอีก เรื่องราวของชายหนุ่มคนนั้นทำให้ทุกคนได้รู้ว่าสายฝนมีดนั้นน่ากลัวและทรงพลังได้ถึงขนาดไหน ราชาแบล็กมูนจ้องไปที่วังวนอย่างไม่ละสายตา แบล็กสตีลเป็นลูกชายคนเดียวของเขา ดังนั้นเขาจึงรู้สึกเป็นห่วงอย่างมาก เขากำหมัดแน่นจนเล็บฝังเข้าไปในผิวหนังของเขา เขาไม่เคยรู้สึกกังวลอย่างนี้มาก่อน ไม่แม้แต่ตอนที่เขาสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่ง ส่วนอีซาไม่ได้ไปรออยู่ที่หน้าอุโมงค์ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็จะหันไปมองทางอุโมงค์อยู่เป็นระยะ ในสุสานแห่งมีด สายฝนมีดเป็นเหมือนดังคลื่นสึนามิที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ราวกับว่าพวกมันกำลังจะตัดผืนดินให้ขาดครึ่ง สีหน้าของฮันเซนและแบล็กสตีลไม่สู้ดีนัก พวกเขาไม่ได้มีชุดเกราะระดับดยุค และพวกเขาก็ไม่มีหนทางที่จะหนีไปเช่นเดียวกัน แบล็กสตีลโยนมีดเล่มหนึ่งทิ้งไป และแย่งมีดระดับดยุคของฮันเซนมาใช้ จากนั้นเขาก็กระโดดเข้าหามีดจำนวนมากที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาราวกับแม่น้ำ ขณะที่ตะโกนออกมา หนีไป เขาฟันเข้าใส่แม่น้ำมีดราวกับลมกรดที่ฉีกท้องฟ้าขาดเป็นสองส่วน แบล็กสตีลตัดแม่น้ำขาดครึ่งได้สำเร็จ แต่นั่นก็แค่วินาทีเดียวเท่านั้นก่อนที่แม่น้ำมีดจะเชื่อมต่อกันอีกครั้ง ด้วยแรงกระแทกจากแม่น้ำมีด อาวุธระดับเอิร์ลของแบล็กสตีลก็แตกกระจัดกระจายเป็นเสี่ยงๆ มือของเขามีเลือดไหลออกมา แม้แต่มีดระดับดยุคที่อยู่ในมืออีกข้างก็เริ่มมีรอยร้าวปรากฏขึ้นมาให้เห็น แรงกระแทกของแม่น้ำมีดนั้นรุนแรงเกินไป สุดท้ายแล้วมีดระดับดยุกก็กระเด็นหลุดมือของเขาไป ขณะที่มีดนับไม่ถ้วนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาหาแบล็กสตีลราวกับสายน้ำ แบล็กสตีลจ้องมองไปที่แม่น้ำมีด เขารู้ตัวว่าครั้งนี้คงต้องตายจริงๆ มันไม่มีทางที่เขาจะหนีไปได้อีกแล้ว มีดจำนวนนับไม่ถ้วนที่เรียงต่อกันอย่างไร้ที่สิ้นสุดกำลังเข้ามาใกล้ร่างกายของเขา แต่ทันใดนั้นเหล่ามีดก็หยุดนิ่งไป พวกมันหยุดชะงักกลางอากาศและลอยตัวค้างอยู่อย่างนั้น ปลายมีดเกือบจะเฉือนดวงตาของแบล็กสตีล แต่จู่ๆเหตุการณ์ทั้งหมดก็หยุดนิ่งไป ทันใดนั้นมันก็เหมือนกับว่าเวลาไหลย้อนกลับ มีดเริ่มถอยหลังกลับไปหนึ่งร้อยเมตร ก่อนที่จะหยุดนิ่งไปอีกครั้ง หลังจากนั้นเหล่ามีดก็เริ่มหมุน แม้แต่มีดที่อยู่บนพื้นเองก็เช่นกัน อาวุธจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังหมุนเหมือนกับทอร์นาโด แบล็กสตีลไม่สามารถคาดเดาได้ว่าพวกมันมีมากขนาดไหนกันแน่ ขณะที่อาวุธหมุนไปนั้น พวกมันก็เริ่มที่จะสั่นไหวราวกับว่าพวกมันหวาดกลัวบางสิ่ง แบล็กสตีลค่อยๆหันไปมองหันเซินและสังเกตเห็นว่าชุดของหันเซินกำลังโบกสะบัด ขณะที่เขาปลดปล่อยจิตแห่งมีดออกมา เขาดูเหมือนกับอสูรที่พร้อมจะฉีกกาแล็กซี่ให้ขาดออกจากกัน เป็นไปได้ยังไงกัน แบล็กสตีลจ้องมองไปที่หันเซิน หันเซินมีจิตแห่งมีดที่เหนือกว่าราชาแบล็กมูนที่เป็นพ่อของแบล็กสตีลเสียอีก แม้แต่ราชินีแห่งมีดก็คงจะด้อยกว่าเขาในตอนนี้แน่ ตอนนี้หันเซินถือมีดที่แบล็กสตีลโยนทิ้งไปอยู่ในมือ เขามีแผนที่จะใช้จิตแห่งมีดและโล่เซนทอร์เพื่อหนีออกไปจากที่นี่ แต่ทว่าผลกระทบของการใช้จิตแห่งมีดนั้นน่าประหลาดใจกว่าที่เขาคิดเอาไว้ มันดูเหมือนว่าเหล่ามีดจะรู้สึกได้ถึงจิตแห่งมีด พวกมันถึงได้ถอยออกไป ตอนนี้หันเซินไม่จำเป็นต้องเรียกโล่ออกมาอีกต่อไป จิตแห่งมีดของหันเซินได้มาจากฝักมีดที่เป็นของยอดฝีมือระดับเทพเจ้าของรีเบต แน่นอนว่าพลังของหันเซินแย่กว่ามาก แต่ถึงอย่างนั้นจิตแห่งมีดของเขาก็อยู่ในระดับเทพเจ้า ทันใดนั้นก็มีมีดเล่มหนึ่งร่วงลงมาจากท้องฟ้า มันเกือบที่จะตกลงบนหัวของหันเซิน หันเซินก้าวถอยหลังและหลบหลีกมันไปได้ทัน เขาก้มลงไปมองและสังเกตเห็นมีดเล่มหนึ่งที่ปักอยู่บนก้อนหิน ทั้งฝักและด้ามจับของมันต่างก็ดูเก่าแก่ และไม่มีส่วนกั้นระหว่างด้ามจับกับฝัก มันดูเหมือนกับว่าเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด แปลกจริงๆ มีดทุกเล่มต่างก็หวาดกลัวต่อจิตแห่งมีด แต่ทำไมมีดเล่มนี้ถึงได้ตกลงมานะ หันเซินคิดกับตัวเอง เขาย่อตัวลงไปจับที่ด้ามของมันและดึงมันออกมาจากก้อนหิน หันเซินต้องการจะนำมันขึ้นมาดูว่ามีอะไรพิเศษ แต่เขาไม่สามารถดึงมันออกมาจากฝักได้ เขาพยายามอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ไม่สามารถดึงมันออกมาได้ แบล็กน้อย ทำไมข้าถึงดึงเจ้านี่ออกมาไม่ได้ หันเซินถามก่อนจะโยนมันไปให้แบล็กสตีลตรวจสอบ หันเซินเก็บจิตแห่งมีดกลับไป หลังจากนั้นมีดทั้งหมดที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศก็ตกลงมาบนพื้น ในระยะหนึ่งร้อยเมตรรอบๆตัวเขามีมีดอยู่นับไม่ถ้วน แบล็กสตีลมองหันเซินอย่างแปลกๆ ก่อนที่จะก้มมองมีดในมือ หลังจากนั้นเขาก็โยนมันกลับไปให้หันเซินพร้อมกับพูด นี่มันไม่ใช่มีดยาวพร้อมฝัก มันเป็นแค่ใบมีดเปล่าๆ มันยังเรียกว่ามีดเต็มตัวไม่ได้ มันเสร็จเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ